ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันนี้พระคัมภีร์ก็มาจากกิจการอัครสาวก ก็ได้บอกแล้วว่าหลังจากที่นักบุญเปาโลมาเริ่มทำงานใน พระศาสนาจักรทำให้ บท ต่างๆที่เขียนเกี่ยวกับอัครสาวกนั้นก็น้อยลงแต่เกี่ยวกับนักบุญเปาโลมากขึ้น จนทำให้บอกว่าหนังสือเล่มนี้จากบทที่12 13ไปเนี่ย ก็เป็นเรื่องกิจการของนักบุญเปาโลเสียส่วนใหญ่ ท่านเขียนไว้ว่า พระเยซูเจ้าได้ตายเพื่อทุกๆคนแล้วก็ มีการปลดพระองค์ลงจากกางเขนได้ไปวางไว้ในพระคูหา แต่พระเจ้าได้บันดาลให้พระองค์กลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย อันนี้เป็นหัวใจของการเทศทุกครั้งนะครับเพราะเป็นความหวังที่ทุกคนจะต้อง คิดถึงชีวิตนิรันดรของตนเอง ท่านยังบอกว่าขอประกาศข่าวดีให้ท่านทั้งหลายทราบว่าพระสัญญาที่ประทานแก่บรรพบุรุษนั้นพระเจ้าทรงกระทำให้เป็นจริงสำหรับท่านทั้งหลายผู้เป็นลูกหลาน โดยทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายเห็นไหมครับ วกไปเวียนมาอยู่เรื่องนี้ ให้ทุกคนได้ทราบว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระบิดาเจ้าจริง ดังที่เขียนในบทสดุดีที่2ว่าท่านเป็นบุตรของเราเราให้กำเนิดท่านในวันนี้ พี่น้องครับ นักบุญเปาโลได้เริ่มเทศนาสั่งสอนใน ซีเดีย และปิซีเดียนั้น ได้พูดถึงกิจการของพระเป็นเจ้าในอดีต แล้วท่านก็พยายามที่จะมาให้มาเห็น พระเป็นเจ้าในสมัยของท่าน โดยบอกว่าพระเยซูเจ้าได้ตายบนไม้กางเขน ได้กลับคืนสู่ชีวิตใหม่ แล้วก็ได้แสดงพระองค์ให้แก่บรรดาสานุศิษย์ จึงได้เกิดมีความมั่นใจ 100% นะครับว่า พระเยซูเจ้าได้กลับคืนชีพและเป็นพระเป็นเจ้า นักบุญเปาโลก็สรุป เรื่องนี้โดยการ ชี้ให้เห็นว่า พระคัมภีร์เก่า ก็ได้กล่าวทำนาย เรื่องของพระเยซูเจ้า พระคัมภีร์ใหม่ ก็ บรรยายถึงความสมบูรณ์ ทำให้เรื่องที่ มีการทำนายไว้นั้นสมบูรณ์ คือองค์พระเยซูเจ้า เป็นบุคคลที่พระเป็นเจ้าได้บอกว่า ท่านเป็นบุตรของเราในวันนี้เราได้เป็นบิดาของท่าน พี่น้องครับ ในสมัยก่อนนั้นพวกเราไม่มีโทรทัศน์เรามีแต่ วิทยุอย่างมากที่สุดก็วิทยุเกือบทุกบ้านจะมี นะครับ วิทยุนั้นก็เป็นเหมือนกับพระคัมภีร์เก่าพี่น้อง ที่พี่น้องจะได้ยินพระวาจาของพระเป็นเจ้าเท่านั้น แต่โทรทัศน์นั้น ก็จะเป็นเหมือนพระคัมภีร์ใหม่ ที่พี่น้องก็จะได้ยินเสียงของพระองค์ และพี่น้องก็จะเห็นว่าองค์พระเยซูเจ้ายังมีชีวิตอยู่และทำหน้าที่ ด้วยความเข้มแข็งต่อไป ในชีวิตของคนเรา ฉะนั้นพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ขอใจของท่านทั้งหลายอย่าหวั่นไหวเลยแต่จงเชื่อในพระเจ้าและเชื่อในเราด้วย ในบ้านของพระบิดาของเรามีที่พำนักมากมาย ถ้าไม่มีเราคงได้บอกท่านแล้ว เรากำลังจะไปเตรียมที่ให้ท่าน และเมื่อเราไป เตรียมที่ให้ท่านแล้วเราจะกลับมารับท่านให้อยู่กับเราด้วย เพื่อว่าเราอยู่ที่ใดท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นด้วย พี่น้อง ความเชื่อ ที่ บอกว่าเราจะมีความหวังในอนาคตนั้นมันไม่ใช่แต่เรื่อง เลื่อนลอยเกี่ยวกับอนาคตอย่างเดียวแต่ในปัจจุบันนี้ องค์พระเยซูเจ้า ก็อยู่กับพวกเรา แล้วก็ พระองค์ก็จะพูดคำนี้เหมือนกันว่า อย่าท้อแท้ใจ แม้จะทุกข์ยากลำบากแค่ไหน จะต้องลงทุนลงแรงถึงขนาดเป็นวีรกรรมก็ให้ทำไปเถิด เพราะนี่ก็คือ การ ประกันว่า เราจะมีที่อยู่ในสวรรค์ ความจริงแล้ว พระเป็นเจ้าสร้างมนุษย์ให้ทุกคนไปสวรรค์ แล้วก็ปรารถนาอย่างยิ่ง จะใช้ทุกวิถีทางใช้ทุกคนเพื่อจะช่วยเราแต่ละคนนั้นน่ะ ให้ได้ไปสวรรค์ แต่เผอิญในความเป็นจริงแล้ว โลกของเราสังคมของเรา มันก็เลว เลวลง แล้วก็ก่อให้เกิดอาชญากรรมมากมาย เมื่อมีอาชญากรรมก็มีอาชญากรก็คือคนที่ทำความผิดทั้งหลายเนี่ย ทำให้พวกเราเห็นว่าหลายคนเนี่ยเดินทางออกจากทางสวรรค์ซะแล้ว แทนที่จะมุ่งหน้าไปอยู่กับพระเป็นเจ้าก็มุ่งหน้าจะไปอยู่กับปีศาจ ในเร็วๆนี้ก็ทางรัฐบาลเอง ก็พยายามที่จะ ดูเกี่ยวกับชีวิตของคนในเรือนจำ ผู้ที่ถูกขังคุกนั้น ปกติแล้วเอามาเพื่อจะได้ฝึกฝนเขา เพื่อจะได้เปลี่ยนนิสัยของเขา ทำให้เขาได้คิดใหม่ แต่ปรากฏว่าข้างในนั้นหลายแห่งก็เป็นที่ค้าขายยาเสพติด จะเข้ามาอย่างไรอันนี้รัฐบาลเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะพยายาม ดู แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือแม้ในสถานที่ที่บอกว่ามีระเบียบวินัยที่สุด เพราะจะต้องฝึกคนให้เป็นคนเนี่ยกลับกลายเป็นแหล่งที่ มีการค้าขายยาบ้ามีการทำให้คนหลงผิดมากขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระเยซูเจ้าเสียใจ ก็คือการที่ พระองค์ได้ไถ่บาปพวกเขาแล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์ สิ่งที่พระองค์เสียใจก็คือคนไม่ได้ยินพระองค์พูดว่าพระองค์เตรียมที่ให้เขาในสวรรค์แล้ว สิ่งที่ พระองค์จะต้องเสียใจก็คือสิ่งที่พระองค์ได้บอกกับทุกคนว่าพระองค์คือหนทางความจริงและชีวิต ใครที่เดินตามพระองค์ ก็จะได้รอดแน่นอน ดังนั้นพี่น้องครับ แม้โลกของเรา มองดูแล้วมันบูดมันเบี้ยวมันป่วย แต่เราเองก็จะต้องพยายามที่จะเดินเหมือนกับคนที่ มีสติ เป็นคนที่ มีความหวัง เป็นคนที่ จะต้อง ต่อสู้ แม้คนอื่นจะต้อง จะเลิกไป แม้คนอื่นจะสวนทางกับเราแต่เราจะต้องเดินไปหาพระเยซูเจ้าให้ได้ พี่น้อง สิ่งที่พระเยซูเจ้าพูดในวันนี้ก็ขอให้พี่น้อง ได้ฟังได้ อ่านบ่อยๆ และพี่น้องก็จะได้รับพระพรของพระองค์ผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์นะครับ แม้ว่าวันหนึ่งๆจะมีเวลาน้อยขอพี่น้องอ่านสักหน้าหนึ่ง เพราะพระคัมภีร์ก็เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต เป็นพระวาจาของพระบิดาเจ้าที่ต้องการกับ พูดกับลูกๆของพระองค์ก็คือพี่น้องนั่นเอง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์